เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังการมาของทหารยอร์ชฮัสซา หญิงสาวชื่อฟิลิสอาศัยอยู่กับพ่ออย่างโดดเดี่ยว พ่อของเธอคือด็อกเตอร์โกฟ เกษียณจากการเป็นแพทย์ พอใจที่จะใช้ชีวิตห่างไกลความแออัดของผู้คน เขามีบ้านหลังเล็กๆในชนบทอยู่กับฟิลิสลูกสาว มิสเตอร์ฮัมฟรีโกล ชายหนุ่มจากเมืองบาธได้มาท่องเที่ยวในชนบทในช่วงฤดูร้อน เขาได้เห็นฟิลิส ฮัมฟรีโกได้แนะนำตนเองกับด็อกเตอร์โกรฟและได้ขอพบฟิลิส และในที่สุดได้ขอหมั้นเธอ ในฤดูหนาวที่ใกล้จะมาถึง ฮัมฟรีโกได้เดินทางไปเมืองบาธและสัญญาจะกลับมาหาฟิลิสอีกไม่กี่สัปดาห์ แต่ฤดูหนาวได้ผ่านไป วันที่สัญญาจะกลับมาก็ผ่านไป ฮัมฟรีโกเลื่อนการเดินทางกลับมา โดยให้เหตุผลว่าเขาไม่สามารถจากพ่อมาได้ เพราะไม่มีใครดูแล ฟิลิสรู้สึกโดดเดี่ยว แต่ก็พอใจ เพราะที่จริงแล้วเธอก็ไม่ได้รักเขาเลย เธอเพียงแต่ชื่นชมเขาในหลายๆเรื่อง และเธอเองก็รู้สึกภาคภูมิใจที่เขาเลือกเธอเป็นภรรยา ฤดูใบไม้ผลิได้มาถึง ฮัมฟรีโกก็ยังไม่กลับมา ความไม่แน่นอนของฮัมฟรีโกได้เติมเต็มหัวใจของฟิลิสด้วยความเศร้า ฤดูใบไม้ผลิได้ผ่านไปเป็นฤดูร้อนอีกครั้ง และในฤดูร้อนนี้เองที่มีผู้เดินทางมาเยือนเมืองเล็กๆแห่งนี้ แต่ฟิลิสก็มองไม่เห็นฮัมฟรีโก และในช่วงเวลานี้เองที่แสงเจิดจรัสสาดส่องมายังชีวิตของผู้คนในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ แสงเจิดจรัสดังกล่าวก็คือการมาของกองทหารม้ายอร์ชฮัสซาซึ่งเป็นหนึ่งในกองทหารม้าที่เกรียงไกรของพระเจ้าแผ่นดินแห่งเยอรมัน ด้วยเครื่องแบบที่สีสันสดใส ประดับประดาด้วยเครื่องหมายแห่งกองทัพที่สง่างาม สวมเกราะป้องกันยิ่งใหญ่อลังการ ได้ดึงดูดผู้คนเข้าดูขบวนที่กองทหารม้าเคลื่อนผ่านเพื่อตั้งค่าย ฟิลิสก็เช่นกันที่ได้ให้ความสนใจกับกองทหารม้าแห่งกองทัพเยอรมัน บ้านของเธอตั้งอยู่ไม่ไกลกับค่ายทหาร พ้นประตูสวนบ้านของเธอจะเป็นทุ่งกว้างออกไป มันถูกตัดโดยทางซึ่งชิดกับกำแพง ซึ่งในวัยเด็กฟิลิสชอบที่จะปีนกำแพงนี้เพื่อนั่งดูโลกรอบๆตัวเธอ วันนี้ก็เช่นกัน ขณะที่ฟิลลิสขึ้นมานั่งเล่นบนกำแพงด้วยความเศร้าและโดดเดี่ยว เธอได้เห็นคนคนหนึ่งเดินมาตามทาง เขาคือหนึ่งในทหารม้าของกองทัพยอสฮัสซา ชายคนนี้เดินตามองพื้นดินดูเศร้า เขาไม่เห็นเธอนั่งบนกำแพง เขาหยุด มา ใต้กำแพงที่เธอนั่งอยู่ ฟิลิสแปลกใจที่เห็นทหารที่สูงสง่างาม แต่ดูไม่มีความสุข เธอมักคิดว่าทหารโดยเฉพาะทหารในกองทัพยอสฮัสซามีหัวใจที่ร่าเริงสดชื่นเหมือนเครื่องแบบที่สวมใส่ ณ ที่นั้นเองทหารหนุ่มคนนี้ได้เงยหน้าและเห็นเธอบนกำแพง เขารู้สึกอายนิดๆกับการพบกับหญิงสาวกระทันหัน ตลอดทั้งวันฟิลิสไม่สามารถลืมชายชาติทหารด้วยใบหน้าที่ดูดีในตาสีฟ้าแต่ดูเศร้า วันรุ่งวันรุ่งขึ้นฟิลิสอดที่จะไปที่กำแพงนั้นไม่ได้ ครั้งนี้ทหารหนุ่มก็เดินพลาง อ่านจดหมายไปพลาง และเมื่อเขาพบเธอ เธอรู้สึกว่าเขาคาดหวังที่จะได้พบเธอ เขาหยุดทันทีพร้อมยิ้มให้ และคำนับเธออย่างสุภาพ เธอได้ถามเขาว่ากำลังอ่านอะไร เขาได้เล่าให้เธอฟังว่าเขาอ่านจดหมายของแม่จากเยอรมัน เขาไม่ค่อยได้รับจดหมายของแม่บ่อยนัก วิลลิสเข้าใจได้ แม้ภาษาอังกฤษของเขาจะไม่ค่อยดีนัก จากวันนั้นมิตรภาพก็ได้พัฒนาขึ้น ฟิลิสได้ทราบเรื่องราวของทหาร หนุ่มนี้ชื่อแมท แมทธิวทีน่า บ้านของเขาอยู่ในซาบรุก เขาอยู่กับแม่ เขามีตำแหน่งสิบโท ฟิลิสเรียนรู้ว่าทหารไม่ทุกคนที่ร่าเริง เหมือนเครื่องแบบที่สวมใส่ พวกเขาทุกข์ทรมานจากการคิดถึงบ้าน คิดถึงครอบครัว พวกเขาอยากกลับเยอรมัน เขาเกลียดวิถีชีวิตแบบอังกฤษ พวกเขาไม่ได้ให้ความสนใจกับพระเจ้าจอร์จและอาณาจักรของพระองค์ พวกเขาปรารถนาอย่างเดียวที่จะออกจากกองทัพ และไม่อยากเห็นกองทัพอีกเลย แม้ร่างกายของพวกเขาจะอยู่ในประเทศอังกฤษ แต่หัวใจและจิตใจอยู่ในบ้านเกิดของเขาในเยอรมัน แมทธิวทีน่ารู้สึกจะคิดถึงบ้านมากกว่าทหารคนใด เพราะเขาต้องมาอยู่ในกองทัพตามกฎของบ้านเมือง เขาได้ทิ้งแม่ให้อยู่ตามลำพัง แม้ฟิลิสจะให้ความสนใจทหารหนุ่มคนนี้ แต่เธอก็มีขีดกำหนดไม่ให้ความสัมพันธ์เกินไปกว่าความเป็นเพื่อน เขาไม่เคยได้รับอนุญาตให้เข้ามาในเขตสวนของเธอ การคุยกันระหว่างเขากับเธอก็เกิดขึ้นผ่านกำแพงสวน และอาจจะเป็นเพราะความจริงฟิลิสได้มีใจให้เขาก่อนที่เธอจะตระหนักได้ แต่เธอคิดว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะเธอได้มั่นกับฮัมฟิโก ต่อมาไม่นานมีข่าวมาถึงหมู่บ้านว่าคนในเมืองบาสพูดกันว่าฮัมฟิโกไม่มีความตั้งใจที่จะรักษาคำมั่นสัญญาที่มีต่อฟิลิส จริงๆแล้วเขาจะแต่งงานกับหญิงอื่น ฟิลิสเชื่อว่าเป็นความจริง เรื่องนี้พอเหมาะกับที่จดหมายของฮัมฟิโกค่อยๆน้อยลง และข้อความในจดหมายก็เป็นเครื่องบ่งบอกถึงความไม่จริงจังกับเธอ ฟิลิสรู้สึกถึงความเป็นอิสระที่เธอจะมีใจให้กับคนที่เธอเลือก แมทธิว ทีน่าและฟิลิสได้มีโอกาสพบกันมากขึ้นในช่วงเวลาเย็นก่อนที่พระอาทิตย์จะตก เมื่อกองทหารเป่าทรัมเป็ตเรียกทหารเข้าที่พัก คืนวันหนึ่งก่อนลากลับเข้าที่พัก แมทธิว ทีน่าได้จับมือเธอนาน จนใกล้เวลาเข้าค่าย เขาต้องวิ่งไปที่พัก อีกครั้งที่แมทธิว ทีน่าได้คอยเธอที่ข้างกำแพง แต่เธอไม่มา เขารู้สึกผิดหวังมาก เขาคอยเธอด้วยความกังวลใจ เสียงทรัมเป็ตดังขึ้นแล้ว แต่เขาก็ยังอยู่ที่นั่นไม่กลับเข้าค่าย ฟิลิสมาพบแมทธิว ทีน่าช้าด้วยเหตุผลบางประการ เมื่อเธอมาถึงเธอกังวลใจมาก เพราะยังเห็นเขาอยู่ที่กำแพง เธอขอร้องให้เขากลับไป แต่เขาไม่ยอมกลับ และได้บอกเธอว่าเขาไม่สนใจ เขาเกลียดกองทัพ เขารักสองสิ่งในโลก คือคนรักของเขาและแม่ของเขาในเยอรมัน ถ้าท่านผู้ฟังชอบกรุณากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ และโปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ